ผมอยากจะเรียนว่าการใช้คำว่ารัฐาธิปัตย์นั้น ท่านโฆษกรัฐบาลต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง โฆษกรัฐบาลนะครับ ซึ่งเป็นนายสัตวแพทย์นะฮะ ชื่อชัยวัชรงค์ ได้ออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยได้ตอบข้อซักถามของนักข่าว เมื่อท่านโฆษกรัฐบาลพูดถึงการเริ่มลุยล้างผลพวงจากคำสั่งคสช.นะครับ โดยโฆษกรัฐบาลได้บอกว่า นายกมีข้อสั่งการต่อที่ประชุมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบทบาทภาครัฐ จากการเป็นผู้กำกับดูแลหรือคุณพ่อรู้ดี ที่ชอบออกกฎระเบียบให้ทุกกระทรวงไปดูว่าการตั้งคณะกรรมการที่ผ่านมามีชุดไหนบ้าง ควรให้มีต่อไป ให้ส่งเหตุผลกลับมาภายในวันที่ 25 กันยายน ถ้าไม่มีเหตุผลและข้อเสนอที่ดีพอให้ยกเลิกทั้งหมด รวมถึงให้กระทรวงทบวงกรม ที่ในอดีตรับคำสั่งหรืออำนาจจากคสช.แล้วยังต้องปฏิบัติการตามนั้น ให้ไปทบทวนว่าคำสั่งคสช.อันไหนที่ยังจำเป็นต้องให้คงไว้หรือไม่ หากไม่เสนอมาในวันที่ 9 ตุลาคม ให้ถือว่ายกเลิก ใช้มติคณะรัฐมนตรีก็ยกเลิกได้ ตอนนี้รัฐบาลนี้เป็นรัฐาธิปัตย์ยกเลิกได้อยู่แล้ว เรื่องนี้ต้องถือว่าท่านโฆษกรัฐบาล ตอบคำถามต่อสื่อมวลชน หรือท่านจะพูดออกมาเองก็ตาม ก็อยากจะฝากไปยังโฆษกรัฐบาล ซึ่งแถลงข่าวเป็นวันแรกเกี่ยวกับเรื่องการประชุมครม.และได้เอ่ยอ้างพูดถึงคำว่ารัฐาธิปัตย์ในประโยคที่ว่าใช้มติคณะรัฐมนตรีก็ยกเลิกได้ ตอนนี้รัฐบาลนี้เป็นรัฐาธิปัตย์ยกเลิกได้อยู่แล้ว ผมอยากจะเรียนว่าการใช้คำว่ารัฐาธิปัตย์นั้น ท่านโฆษกรัฐบาลต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะถ้าท่านได้มีโอกาสไปศึกษาดูรายละเอียดของคำว่ารัฐาธิปัตย์นั้น ท่านก็จะรู้ว่าสิ่งที่ท่านแถลงไปนั้น มีความถูกต้องเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ฝากให้ท่านไปพิจารณานะครับว่าใช้มติคณะรัฐมนตรียกเลิกได้ เพราะตอนนี้รัฐบาลเป็นรัฐาธิปัตย์ยกเลิกได้อยู่แล้ว จริงหรือไม่ ฝากให้ท่านใช้คำนี้คำว่ารัฐาธิปัตย์ด้วยความระมัดระวังนะครับ